ช้ามาหนึ่งแสนสีดำ
หูยใบสีดำหนึ่งแสน ก็คือลงเงินไปหมื่นห้าหมื่นหกได้กลับมาคนละแสนสี่รวยรวยอย่างเดียว การ์ดแต่ละสีจะมีมูลค่าเงินรางวัลแตกต่างกันรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านดอลลาร์ โปรดระวังหวยขูดอย่างไรก็ไม่เคยถูกถึงถูกก็ต้องจ่ายภาษีวงเล็บสูงก่อนที่จะถอนนะเพื่อนๆคงเคยเห็นอะไรที่เป็นแบบนี้นะหวยขูดคลิปนี้ผมจะพามาดูว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเล่นกันยังไงแล้วมันสมเหตุสมผลไหมแล้วมันน่าจะได้จริงๆหรือเปล่านะ นี่หน้าฟีดหลายๆคนน่าจะเป็นอย่างนี้นะเลื่อนไปนี่เจอเลยมาเลยมหาเฮงนำโชคศูนย์ศูนย์อะไรเนี่ยแจ็คพอตเงินแสนคุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตคลิกเลยเพื่อรับโอกาสนี้แล้วมันก็จะเป็น feel แบบเป็นใบนะเป็นตารางตารางให้คุณเขียนนะว่าแบบมีการ์ดสีดำกี่ใบสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงอะไรพวกเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะมีคนดูเยอะด้วยแปดสิบสองคนเนี่ยส่วนรายละเอียดของเพจอะผมแคปไว้หลายเพจแล้วเดี๋ยวมาดูตอนท้ายนะว่ามันมีจุดที่น่าสงสัยตรงไหนนะแต่ตอนเนี้ยไปดูก่อนว่ามันมียังไงบ้างอันนี้ผมเปิดชื่อเพจไปเลยเพราะว่ายังไงผมว่ามัน scammer อยู่แล้วเว้ยเออเนี่ยบ้านรุ่นมหาโชคอะไร วี สอง เลยนะเป็นรูปมังกรมังกรอะไรเงี้ยมังกรกินหมี่ป่ะนี่เนี่ยบ้านลูกหมูน้อยอะไรอะหมูน้อย วี ห้า มันไม่มีคำว่าหวยหรือการพนันเสี่ยงโชคในเพจเลยนะทุกคนแต่ว่าคุณอะเจอไลฟ์ก็น่าจะเห็นเนี่ยมันจะเป็นตารางแบบเนี้ยแล้วมันชัดเจนว่ามันคืออะไรนะเนี่ยเขาเขียนว่าบ้านเขียวอะไรเนี่ยผมว่าเขาน่าจะไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะมาดู step ของเขากันตั้งแต่เริ่มเลยนะว่ามันเป็นยังไงอ่ะเปิดมามันจะมีเป็นตารางแบบนี้ครับทุกคนแล้วมันก็จะเขียนว่าเป็นการ์ดสีดำการ์ดสีแดงการ์ดสีเหลืองแล้วก็การ์ดสีเขียวนะแล้วก็เขาจะเขียนฝั่งขวาว่าเป็นราคาเต็มราคาหักลบเป็นช่องถัดมานะแล้วก็บอกว่ารอบที่เท่าไหร่เงินรางวัลที่ได้รับเท่าไหร่แล้วก็มีตารางประมาณสามสิบสองตารางสำหรับเขียนชื่อนะอันนี้ดูไว้ก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้าง
เราสามขอการ์ดเยอะๆน่าเกลียด
อ่านี่เขาก็จะบอกว่าเป็นรอบที่สาม
ได้ถอนอยู่แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
จะได้ถอนอยู่แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเขาก็จะบอกนะว่าในรอบรอบนั้นน่ะมันจะมีการ์ดสีไหนกี่ใบนะซึ่งอันนี้ผม spoil ไว้ก่อนเลยว่ามันจะไล่ตามสีนะการ์ดสีดำเนี่ยคือการ์ดที่กากที่สุดต่อมาจะเป็นสีแดงนี่ก็เริ่มจะมีเงินรางวัลเยอะขึ้นเรื่อยๆนะสูงสุดคือการ์ดสีเขียวนะทุกคนรอบนี้มีการ์ดสีดำแค่แปดใบสีแดงยี่สิบใบสีเหลืองยี่สิบใบสีเขียวยี่สิบเจ็ดใบก็คือมีเยอะที่สุดนะตั้งยี่สิบเจ็ดใบนะแปลว่าโอกาสที่จะออกการ์ดสีดำมันน้อยทุกคนถ้าคิดตามความน่าจะเป็นนะ
แถมสีแดงหนึ่งใบค่ะ
มีแถมสีแดงหนึ่งใบทำไมมึงไม่เขียนยี่สิบเอ็ดใบตั้งแต่แรกวะ
สีเหลืองสองใบ
อ่ะบวกสีเหลืองไปอีกสองใบแล้วบวกการ์ดสีเขียวอีกสองใบก็คือแบบทำทำไมก็ไม่รู้นะรอบที่สามเนี่ยมีเจ็ดสิบห้าใบบวกอีกห้าใบเป็นแปดสิบใบนะครับผมในการ์ดทั้งหมดนะซึ่งการ์ดเนี่ยเวลาขูดออกมามันจะมีจำนวนเงินอยู่มีตัวเลขอยู่แล้วเขาจะมีคำว่าแตกกับไม่แตกแตกก็คือมีการ์ดที่แบบมีเงินเยอะมากอะหลักแสนอยู่นะถ้าไม่แตกก็คือแบบเงินนิดเดียวอะไรเงี้ยถ้าลงไปก็อาจจะไม่คุ้มทุนอะไรประมาณนี้นะ
รอบนี้หนึ่งหมื่นหกพันบา
รอบนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทหมายถึงว่าคนที่จะเล่นครับต้องโอนเงินไปให้เขา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลย
รอบนี้ได้ถอนแน่นอนรับประกันหรือเปล่า
รอบนี้ได้ถอนแน่นอนรับประกันหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้ถอนยินดีคืนเงินรอบนี้นะ
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ถอนในรอบนี้ยินดีคืนเงิน
รอบนี้นะเดี๋ยวหนูเขียนให้เป็นลายลักษณ์อักษรก่อน
นี่นะเขาจะเขียนไว้เลยนะว่าไม่ได้ถอนยินดีคืนเงินนะนี่เขาเขียนไว้เลยนะ
ถ้าขาดทุนยินดีคืนเงิน
มีเสียงกระซิบจากพี่ตองมาว่ามันหมายความว่าถ้าขาดทุนยินดีคืนเงินคือยังไงคือคุณเล่นสิ่งนี้ไปแล้วคุณไม่มีทางเสียตังค์อย่างนี้หรอคุณจะได้ตังค์อย่างเดียวหรอเขาจะประเสริฐอะไรขนาดนั้นครับทุกคนคือมาแจกตังค์หรอคุณเป็นคุณตันหรือเปล่าเนี่ย
มันคุ้มค่าจริงๆ
ใครที่ตามหนูมาจากรอบที่สองนะเราไม่ต้องโอนนะหนึ่งหมื่นหกพันหนูหักลงไปเลยนี่หนึ่งหมื่นหกพันบาทเราจะโอนแค่หนึ่งหมื่นห้าพันนะคะสามร้อยเก้าบาทเท่านั้น
นี่นะเขาก็จะมีส่วนลดให้นะจาก หนึ่งหมื่นหกพัน คุณโอนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้า บาทมันน่าจะมาจากรอบที่แล้วนะทุกคนแล้วก็มาหักลบจากรอบเนี้ยก็กลายเป็นว่าจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้แต้มถอนเท่าแก่หนูบอกว่าจะยินดีคืนทุนรอบนี้ให้
โอ้โหถ้าถอนไม่ได้ยินดีคืนทุนนะใจดีจัดเลยอะ
ใครที่จะเอารอบนี้โอนมาหนึ่งหมื่นหกพันเอาคืนไปหนึ่งหมื่นหกพันใครตามมาจากรอบสองโอนมาหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าบาทเอาคืน
อ่าคือคุณสามารถที่จะเล่นรอบที่สามเลยก็ได้นะทุกคนคือจ่ายไป หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ถ้าเล่นมาตั้งแต่สองรอบที่แล้วจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้า บาท
ตาตามไปซื้อได้มาให้เวลานาที
นี่นะใครที่จะเล่นกดเก้าตามด้วยชื่อเล่นมามาดูกันว่าเกิดอะไร
แจ้งพี่แอดมินได้เลยนะคะรอบนี้นะ
จากนั้นเขาก็จะเริ่มเขียนชื่อไปนะทุกคนรอบเนี้ยมียี่สิบเอ็ดคนนะแล้วที่ขีดค่านี่ก็คือจ่ายแล้วนะก็คือจ่ายครบแล้วนะครับผมยี่สิบเอ็ดคนแล้วยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยเขาจะแบ่งยังไงมาดูนะจากนั้นเขาก็จะเอาการ์ดของเขาเนี่ยมาสับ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 แล้วเลือกมาแปดสิบใบแล้วก็มาขูดนั่นเองมาดูกันเนี่ยนะมันจะเป็นการ์ดทรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่สับแล้วมันจะแตกมันก็ต้อง
เออไม่ส่งไม่สับมันจะแตกหรือเปล่า
แตก
เออ
มานะคะพี่นะเดี๋ยวเรามาขุดกันค่ะขุดมา
จะแตกหรือเปล่าไม่ให้แตะพี่จ๋าโอ้ย เนี่ยเขาจะทำการขูดนะครับแปดสิบใบนะ
เราจะอยู่หรือเราจะไป
มันจะเป็นการ์ดที่แบบมีแบบ
ห้าดอลลาร์มาแล้วเปิดมาดีอีกห้าค่ะห้าดอลลาร์นะห้า
เขาใช้คำว่าห้าดอลลาร์นะอันนี้คือยังไม่แตกนะ
นะกูรักแบบนี้ไม่มีเงิน
กูดลักก็คือไม่มีเงินนะ
เราไม่อยากได้ถ้ามีเงินรางวัลหนูจะหย่อนไว้ข้างบน
สองร้อยเงี้ยอันนี้คือยังไม่แตกนะทุกคนมันคือแบบยังน้อยอยู่นะ
สองร้อย
หูย ใบสีดำหนึ่งแสนหนึ่งแสนเลยเหรอ
ช้ามาหนึ่งแสนสีดำ รอบนี้เจอแจ็คพอตสีดำเลยนี่แยกไว้ตรงนี้
การ์ดสีดำหนึ่งแสนบาทนะก็คือเนี่ยการ์ดทุกใบที่ขูดมาได้จำนวนเท่าไหร่เขาจะมาบวกกันนะทุกคน
โอ้โหเอาสิสักแสนสิ
อันนี้ไม่มีไม่มีนะ good luck ไม่มีไม่มี
เจอแจ็คพอตอะไรโอ้โหเจอแต่ต้นกองเลย
good luck
อยู่ได้เหรอ
หนึ่งร้อยเงี้ย
หนึ่งร้อย
แล้วเขาก็จะเอามาบวกกันนะ
รอบนี้นะคะได้อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดพัน
เขาจะบอกเป็นจำนวนเงินดอลลาร์นะในรอบนี้มันรวมทั้งหมดได้ หนึ่งแสนเจ็ดร้อย ดอลลาร์คูณเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยได้ยอดทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จากนั้นเขาจะทำการหาร ยี่สิบเอ็ด คนนะ ได้คนละ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทนะ ก็คือลงเงินไป หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ได้กลับมาคนละแสนสี่รวย รวยอย่างเดียว recap ให้เข้าใจง่ายๆนะครับทุกคนเขาจะมีการ์ดในรอบหนึ่งอ่ะไม่เท่ากันนะแล้วแต่ว่าเขาจะมีการ์ดกี่ใบซึ่งการ์ดอ่ะมันก็คือการ์ดขูดหวยที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆนั่นแหละแล้วมันจะมีจำนวนเงินอยู่จำนวนเงินแบบหลักสิบหลักร้อยไปจนถึงหลักแสนนะอันนี้คือที่เขาเรียกว่าแตกนะก็คือได้เงินเยอะนะอย่างรอบเนี้ยมีแปดสิบใบเขาก็จะให้โอนเงินมานะรอบนี้มีคนเล่นทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนเอาการ์ดทั้งหมดออกมาขูดแล้วบวกเงินกันว่าได้เท่าไหร่แล้วเขาก็จะมาหารให้นะสมมติมียี่สิบเอ็ดคนเขาก็จะเอาเงินทั้งหมดมาหารยี่สิบเอ็ดได้คนละ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทโอนไปแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน ลองวิเคราะห์ตามผมนะว่ามันคุ้มไหมคือถ้าเกิดมันได้จริงๆอ่ะคนที่เล่นอ่ะมันยังไงก็คุ้มเว้ยแล้วเขาบอกว่าถ้าถอนไม่ได้ก็คือถ้ายอดมันไม่ถึง หมื่นหกพัน อ่ะเขาจะโอนเงินคืนให้ทันทีแปลว่าอะไรแปลว่าคุณไม่มีทางเสียเว้ยคือเขาเขียนไว้เลยนะเว้ยสำหรับผมอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยใครแม่งจะบริจาคให้คุณขนาดนั้นคือคนที่เล่นอ่ะมันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เพิ่มขึ้นส่วนคนที่เป็นเจ้ามือมันเสียอย่างเดียวเว้ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงทุกคนอันนี้คือค่อนข้างจะแปลกแหละแต่ถ้ายังไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ปะพี่ต๋อง editor ของเราได้ลองเล่นดูแล้วครับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเราไปเล่นจริงๆพี่ต๋องก็เลยทำการทักไปนะนี่นะถ้าจะลงเงินต้องทำยังไงครับนี่พิมพ์ผิดด้วยต้องทำยักไงครับอย่างเงี้ยเขาบอกส่งโพสต์มาบอกพี่ต๋องนะว่าทุกๆการแตกของเราจะทำการล้างเงินรางวัลสะสมและเริ่มรอบใหม่และสะสมใหม่อีกครั้งก็คือถ้ามันแตกแล้วมันได้ยอดเยอะเขาจะเริ่มใหม่คือเขาจะให้คุณไปเลยถ้ามันแตกปุ๊บการ์ดแต่ละสีจะมีมูลค่าเงินรางวัลแตกต่างกันการ์ดสีดำนี่คือระดับเริ่มต้นเงินรางวัลสูงสุด สองแสน ถึงจะเป็นการ์ดที่กากที่สุดนะแต่เงินรางวัลมันตั้ง สองแสน นะถ้ามันสูงสุดนะแล้วมันก็จะไล่มาเรื่อยๆนะมาสูงสุดที่สีเขียวเนี่ยรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านดอลลาร์แต่เขาเขียนเงินดอลลาร์บาทคืออะไรมันมีด้วยเหรอวะเงินดอลลาร์บาทก็สามสิบห้าล้านอ่ะง่ายๆแล้วเขาก็บอกว่าเงินรางวัลเนี่ยจะไม่ได้รับเพียงท่านเดียวนะต้องนำมาหารแบ่งให้ทุกท่านที่ทำการลงชื่อเข้ามาเท่าๆกันหมายเหตุหากตามครบสี่รอบติดแล้วในรอบที่สี่ออกมาไม่เจอเงินรางวัลใหญ่ยินดีคืนเงินทั้งหมดให้ตั้งแต่รอบแรกเลยก็คือไม่มีเสียนะทุกคนอะไรวะเนี่ยหากสนใจชิงโชคพิมพ์เก้า slash ชื่อเล่นให้แอดมินอ่ะพี่ต๋องก็เลยพิมพ์ไปว่าเก้าต่องนี่นะแอดมินลงชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะอ่ะแล้วพี่ต๋องก็ถามไปนะเป็นเลขบัญชีอะไรนะเฮ้ยทุกคนเขาบอกว่ารอบแรกอ่ะฟรีนะเว้ยรอบนี้ฟรีค่ะพี่ต๋องรอลุ้นรอบฟรีก่อนนะคะพี่โอ้โหทุกคนเล่นรอบแรกฟรีอ่ะนี่ถ้ารอบแรกได้แบบแสนกว่านี่ก็คือได้ได้เงินเลยเหรอได้หมื่นกว่าอย่างเงี้ยเหรอนี่นะพี่ต๋องก็ตอบไปโอเคครับนี่คือเล่นฟรีนะมาดูรอบนี้กันผมจะข้ามไปเลยนะมันเหมือนกันนะมาดูเลยว่ามันเท่าไหร่สำหรับรอบนี้นะเขาให้แค่การ์ดสิบใบก็คือสีดำเป็นการ์ดเริ่มต้นลงเงินศูนย์บาทรอบฟรีอ่ะนี่ก็จะมีชื่อพี่ต๋องมารอบนี้เล่นทั้งหมดยี่สิบสี่คนมาดูว่าเป็นไง รอบนี้ได้สองร้อยห้าดอลลาร์นะเป็น หกพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทหารสามสิบได้คนละสองร้อยสิบเอ็ดบาทครับทุกคนได้เงินไปฟรีๆเลยนะสองร้อยสิบเอ็ดบาท
ยังไม่สามารถแจ้งถอนได้
เฮ้ยยังไม่สามารถแจ้งถอนได้นะยอดเนี้ย
ของเพจเรานะคะจะอยู่ที่แปดร้อยบาทนะ
ยอดถอนขั้นต่ำของเพจเขาเขาบอกว่าอยู่ที่แปดร้อยบาทแปลว่าเราต้องเล่นให้ครบแปดร้อยบาทถึงจะถอนได้นะเว้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาสองร้อยสิบเอ็ดบาทมาหักลบกับรอบที่หนึ่งที่เราจะขึ้นกันได้
เขาก็จะเอาสองร้อยสิบเอ็ดบาทนะมาทบให้เราแล้วให้เล่นรอบถัดไปเรื่อยๆนะทุกคน
นะใช้เป็นส่วนลดได้ในรอบนี้นะมาเท่าแก่ขอรอบที่หนึ่งหน่อยค่ะ
เนี่ยนะใช้เป็นส่วนลดได้นะก็แปลว่าบังคับทุกคนรอบแรกเสร็จบังคับต้องเล่นรอบถัดไปทันทีนะถ้าคุณอยากถอนนะนะรอบที่สองพี่ต๋องก็จะโอนไปนะรอบนี้เอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคือในแต่ละรอบอ่ะมันต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะเขาเป็นคนกำหนดเองนะทุกคนเขาก็บอกว่ารอบที่สองนะหักลดเงินรางวัลสะสมนะแล้วจ่ายแค่ห้าร้อยสามสิบแปดบาทนะเพื่อที่จะเล่นรอบที่สอง พี่ต๋องก็ทำการโอนไปนะครับรอบที่สอง ห้าร้อยสามสิบแปดบาทนะมีชื่อขึ้นเรียบร้อยมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะจะแตกไหม
เงินรางวัลในรอบนี้กันที่หาว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่จะได้เท่าละสี่ร้อยดอลลาร์
ทั้งหมดสามร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์นะมาบวกกันแล้วคูณเป็นเงินไทยได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า บาทมาหารยี่สิบห้าได้คนละสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทมาบวกกับรอบที่แล้วสองร้อยสิบเอ็ดบาทเท่ากับหกร้อยสามสิบแปดบาทรอบที่สองก็ยังถอนไม่ได้นะเพื่อนๆ
ถอนได้ถอนค่าต่ำของเราจะอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาสี่ร้อยนี้ที่ยังไม่สามารถจ้างถอนได้นะคะไปหักลบเป็น
เขาก็จะเอาเงินยอดเนี่ยไปหักลบนะ
สามพันหกร้อยบาท
รอบที่สามครับผมสี่สิบห้าใบ สามพันหกร้อย บาทเป็นไงเพื่อนๆรอบที่สามมาแล้วกินเต็มแล้วนะทุกคน สามพัน กว่าบาทเลยนะบวกกับรอบแรกก็เป็น สี่พัน แล้วนะถ้าคุณโอนไปนะตั้งแต่รอบแรกรอบสองแล้วก็จะเป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทที่ต้องโอนไปให้เขานะมีคนลงไปทั้งหมดยี่สิบสองคนนะส่วนรอบเนี้ยคือเพื่อนๆตามสเต็ปเรารู้อยู่แล้วยังไงก็โกง มันไม่มีใครที่จะมาเอาตังค์ให้คุณเยอะขนาดนี้หรอกแล้วคุณไม่มีทางเสียมันเป็นไปไม่ได้เว้ยเดี๋ยวผมจะเฉลยนะว่ามันจะโกงยังไงนะตอนนี้อาจจะยังนึกไม่ออกนะเพราะก็เหมือนแบบเอ้าแล้วยังไงเราได้เขาก็ต้องให้ดินึกออกปะแต่มันมีวิธีการอยู่นะทุกคนแต่เป็นสิ่งที่ง่ายๆที่เพื่อนๆบางคนอาจจะยังนึกไม่ออกนะ
จะได้เท่าไหร่รายที่มีรายชื่อส่งเลขบัญชีพี่แอดมินหรือสี่ร้อยยี่สิบสามบาท
หารมาทั้งหมดนะจ่ายไปคนละ สามพัน กว่าได้คนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาทค่อนข้างที่เยอะเลยนะเป็นตัวเลขที่ดึงดูดคนได้ดีมากๆนะรอบนี้พี่ต๋องก็จะพยายามไม่จ่ายแล้วแต่จะพยายามถอนออกมานะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไม่แตกรอบแรกยินดีคืนเงินแล้วเขาก็ตอบมาแบบหน้าด้านๆนะว่าไม่ได้ค่ะพี่อันนี้ก็เหมือนการเล่นหวยค่ะเฮ้ยแล้วที่คุณเขียนตอนแรกอะที่บอกตอนแรกคืออะไรวะเนี่ยเขาบอกไม่มีนะคะนอกจากตามสี่รอบติดไม่แตกถึงจะสามารถรับเงินคืนได้แล้วนี่คือการพลิกลิ้นนะทุกคนตอนแรก บอกว่าแบบถ้าไม่แตกแต่รอบแรกก็คืนได้แล้วต่องก็เลยตอบกลับไปนะว่าแบบถ้าไม่แตกต้องคืนหลายหมื่นเลยนะครับของผมแค่ห้าร้อยเองก็เหมือนกับว่าถ้ารอบหน้าไม่แตกต้องคืนตั้งหลายหมื่นนะอันนี้คืนแค่ห้าร้อยทำไมไม่คืนวะคุณนึกดูดิ logic ของเขามันค่อนข้างจะแปลกมากเลยเว้ยคืนน้อยไม่คืนนะอยากไปคืนตอนเสียเยอะๆเงี้ยหรอคือเจ้ามืออะไรมันคิดแบบนี้วะนอกจากจะต้องการที่จะโกงเราอยู่แล้วนะก็คือเอาตังค์เราไปนั่นแหละเขาก็ตอบกลับมาว่าใช่ค่ะเพราะรับประกันว่าแตกแน่นอนหลายหมื่นทางเราก็คืนได้ค่ะเพราะเล่นตามกติกาคืออะไรยิ่งเป็นการเล่นพนันเจ้ามือจะรับประกันว่ายังไงก็ต้องจ่ายเงินมันใช่เหรอวะถ้าคุณเป็นเจ้ามือเพื่อนๆจะคิดอย่างนี้เปล่าวะไม่มีทางนะทุกคนนี่ถ้าดูก็จะสังเกตว่าหลายไลน์นะทุกไลน์จะเป็นแบบนี้หมดเลยมาดูว่ามันมีข้อที่มันน่าสงสัยยังไงนะ มาดูที่เพจนะมันจะมีผู้ติดตามที่ไม่ค่อยเยอะหรอกแล้วก็มีโพสต์แค่แบบแค่ไม่กี่โพสต์นะนี่นะให้เพื่อนๆสังเกตนะที่อยู่ติดต่อจะอยู่ที่เวียดนามทุกคนฮานอยเวียดนามเบอร์โทรก็เบอร์แปลกๆลองเช็คโทรดูแล้วโทรไม่ได้นะผู้ติดตามก็มีเนี่ยมหาเฮงนำโชคหกหกที่ผมจะสื่อก็คือมันเป็นเครือเดียวกันหมดเว้ยทุกคนมาดูอีกเพจหนึ่งนะบ้านลูกหมูน้อย วี ห้า เหมือนเดิมเลยครับทุกคนฮานอยเวียดนามที่อยู่ผู้ติดตามก็เป็นคนเวียดนามนะคือเพจพวกนี้มันใช้ยิงไลฟ์พวกนี้โดยเฉพาะเลยนะอ่ะมาดูอย่างรับซับแปดแปดแปดเนี่ยที่เจอมาก็คือ feel เดียวกันนะอันนี้ไม่ขึ้นว่าเวียดนามแต่ดูผู้ติดตามเวียดนามเหมือนกัน กลับมาดูที่ต้นโพสต์ที่ผมเปิดที่ต้นคลิปนะโปรดระวังหวยขูดขูดอย่างไรก็ไม่เคยถูกถึงถูกต้องจ่ายภาษีที่มียอดเงินค่อนข้างที่จะสูงก่อนที่จะถอนได้นะนั่นแหละครับทุกคนที่เป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมเราถึงถอนไม่ได้นะคือเขาจะให้ทุกคนอ่ะจ่ายภาษีก่อนเว้ยซึ่งมันไม่มีจริงนะไอ้ภาษีพวกเนี้ยแล้วจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้ถูกรางวัลหรอกเงินยอดนั้นอ่ะมันไม่มีอยู่จริงนะนอกจากมันเป็นยอดที่เขาใช้มาเพื่อหลอกให้คุณอ่ะโอนเงินเข้าไปให้เขามากขึ้นเรื่อยๆนะแต่สุดท้ายมันก็จะถอนไม่ได้นะนี่นะโพสต์เนี้ยตั้งแต่ปีหกแปดนะเขาเขียนว่าขูดหวยขูดเท่าไหร่ก็ไม่ได้รางวัลพอเราหยุดเล่นรางวัลใหญ่ก็จะออกลงทุนครั้งละ สามพัน ถูก สองร้อยถึงห้าร้อย ถ้าถูกน้อยกว่าเงินลงทุนก็อาจจะถอนได้ขูดหวยแล้วได้รางวัลใหญ่ก่อนถอนต้องโอนเงินค่าภาษีแล้วถึงจะถอนได้ถามว่ามิดไหมขึ้นชื่อว่าพนันออนไลน์ผิดกฎหมายทุกตัวนะอย่างที่เขาบอกนะมันคือหวยยังไงก็ผิดกฎหมายนะเพื่อนๆอยากรวยปลดเอาเวลานั่งดูโจรที่โกงซึ่งซึ่งหน้าไปหาอะไรที่มันได้เงินดีกว่าขูดหวยไปก็ไม่มีวันได้เงินคืนอันนี้ถูกนะครับเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะยิ่งขึ้นชื่อว่าเป็นพนันออนไลน์นะเพื่อนๆไปแจ้งตำรวจเขาช่วยไม่ได้ครับทุกคนเพราะคุณไปเล่นพนันสมัครใจเล่นเองนะไม่มีใครที่จะช่วยเพื่อนๆได้นะถ้าคุณไปเล่นแล้วเขาบอกว่าภาษงภาษีอะไรเนี่ยมันไม่มีจริงนะครับสุดท้ายสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆก็คือคุณเสียตังค์นั่นแหละครับยอดเงินพวกนี้มันไม่มีจริงก็เอาเป็นว่าผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเตือนเพื่อนๆนะที่จะไปเล่นนะไม่ต้องไปเล่นหรอกครับยังไงก็ไม่ได้เหมือนทุกๆคลิปเหมือนคลิปอื่นที่เคยเจอมานะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะมาให้ดูแบบสั้นๆใครคิดยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับไปเจออะไรมากลโกงแบบไหนเล่าให้กันฟังได้ในคอมเมนต์กดไลค์กดคอมเมนต์ฝากติดตาม ไอ จี ผมด้วย supavitoum สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับโกงไหมครับไม่รู้ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าแต่ก็ทำด้วยความตั้งใจนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม